ฮ่าโอเคตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดอายากะแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็จะมาเริ่มเปิดอายากะเลยทำการกด กดไปเลย ว้าวโอ้ยไม่ออกออกสีม่วงมาดูว่าจะได้อะไรโอ้กูข้ามเลยดีกว่ากูไม่อยู่ละ มาเปิดอีกรอบกันเลยนะครับ อ่าดูว่าจะออกสีอะไรสีอะไรเฮ้ยสีม่วงสีม่วงกูก็ข้ามเลยข้ามโอเคแล้วก็เปิดอีกเอ่อตอนนี้มันเปิดได้อีกประมาณไม่รู้ก็กูกดไปเลย
Surprise, motherfucker.
กดไปเลย ว่าจะออกไหม อ่ายังไม่ออกครับออกแต่อาวุธแล้วก็เมื่อกี้มือกูลั่นนะครับ แล้วก็มากดอีกทีนะครับเอ่อประมาณมีมีประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็จะเปิดเลยนะครับ อ่าเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มแล้วเริ่มเฮ้ยสีทองสีทองเฮ้ยเฮ้ยสีทองว่ะเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้จอกูคว่ำเลยเฮ้ยสีทองว่ะเมื่อกี้แล้วก็เออรู้สึกกูจะมีการันตีด้วยนะครับเฮ้ยโอเคกดไปกดไปกดไปโอ้ได้สายุได้สายุกดไปกดไป กดไป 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 เย้ได้อายากะว้าวว้าวว้าวเย้ได้อายากะแล้วโอเคนะครับ โอเคคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเอาอายากะเข้าทีมกันเลยนะครับ ไหนมาลองทดลองใช้อายากะดิอ่าพาเขาเข้าทีมมาได้แล้วก็กดเอ่อใช้ทีมอ่าแล้วก็ตอนนี้เราก็จะเริ่มสลับเป็นอายากะนะครับนี่ก็คือเอ่อไหนลองวิ่งดิ ฟึบอ้าวกดไม่โดนวิ่ง ก็ถ้าวิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะวิ่งบนน้ำได้นะครับ อืม แทบไม่ต้องใช้เรือเลย โคตรโกงอ่ะ ฟึบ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  โอ้อย่างโกงเลย ก็วันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้ยตอนนี้ก็แบบเจ็บคอนิดนึงครับจากการที่ผมใช้เสียงเมื่อกี้นะครับก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับดอนสวดครับ